อันนี้แพ่แล้วพี่โค้ด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเที่ยวกับกูนะครับทริปนี้ผมกำลังเดินทางมาที่เชียงใหม่และผมก็ได้ติดสอยมนุษย์เมียของผมห่อยตามมาด้วยหน้าที่รักของเธอในทริปนี้ก็คือบทและบทน,นี่ห้องน้ำน,นะชีทุกทีเนี่ยให้ยกฝากรโขกขึ้นวที่แล้วเนีเบอร์เกอร์นะให้ซื้อให้ซื้อซื้อเยอะๆนะแล้วก็ไปกินไก,ก่อีกอ่ะแล้วในตาดูต่างอย่างผู้หึ่ คำรามาสชมมลนีอโอโคตรเมื่อยเลยเหนื่อยไหมโหสุดสุดกัญชาสักบ้องไหมกัญชาตอนนี้เราอยู่ที่แม่ลิมแต่ถ้าได้กัญชาไปเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่แม่ลิมแล้วนะจะอยู่ที่แม่จ๋าเลยแม่จา๋าเลยแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูติดค,คุกไงได้กับแม่ไปเยี่ยม แล้หลังจากที่ผมรับรถออกมาเหนื่อยๆวันนี้ผมก็คงจะเข้าที่พักอย่างเดียวเลยครับแล้วเช้าเราจะไปดูบรรยากาศที่ม่อนจัดกันพอเมื่อผมมาถึงม่อนแจ็เนี่ยนะผมก็ต้องแปลกใจนิดหนึ่งเพราะว่าที่พารีสอร์ทเนี่ยเต็นท์มันเต็มไปหมดเลยอะ่ะแล้วสองข้างทางเนี่ยนะถ้าคุณหิวคุณไม่ต้องกลัวเลยมีตั้งแต่กาแฟอาหารการกินรามเมงและผมไม่ได้อํานะ มีแม้กระทั่งออนเซนแบบญี่ปุ่นให้คุณลงไปแช่ด้วยแต่ก็ยังพอหาบรรยากาศที่มีธรรมชาติแบบนี้ได้บ้างเหมือนกันผมว่ามั่นแจมเนี่ยมันก็มีสเสน่ห์ในแบบที่เป็นตัวของมันเองนะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะอยากเจอธรรมชาติบางคนอาจจะอยากเจอความคึกคืนแต่เด็กๆแถวนี้เนี่ยก็น่ารักแล้วก็เป็นมิรด,ดีเหมือนกันนะครับแล้วของเนี่ยอย่างที่ผมบอกมีขายเยอะจริงๆและที่นี่เอง ก็ยังมีสวนดอกไม้เต็มไปหมดเลยครับแน่นอนล่ะครับว่ามนุษย์เมียของผมเนี่ยเธอถูกใจเป็นอันมากผมเนี่ยก็มีหน้าที่เป็นช่างกล้องเดินแบกกล้องตามเธอไปอย่างหลังขดหลังแข็งถายรูปให้เธอเนี่ยแหละครับแล้วแฟนผมเนี่ยเขาก็เรียกร้องมาที่โปรยแยงซิปไล์แอนด์จังเกิลโพสเตอร์ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ชอบไอ้เครื่องเล่นแบบนี้สักเท่าไหร่เลย หลังจากมาซื้อตั๋วค่าเข้าเนี่ยนะครับผมก็มารอคิวซึ่งคนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่จริงๆเนี่ยที่นี่ก็มีเซฟตี้อยู่นะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลเราเป็นอย่างดีในเรื่องของความปลอดภัยเล้วยไงต่อครันหน่ผมไปกลับรับผมปั่นไปเดี๋นเลย

ไหนเขาบอกไม่เสียววะเฮี้ยโคตรเสียวเลยหยุดพลังเล่นด้วยโอ้ยพัดแม่งคือรถไฟโอ้โหแกหลอกฉันมาเล่นนี่หว่าแต่ฉันบอกไม่เสียวเฮี้ยโคตรเสียวเลยมันคือรถไฟหอกนี่หว่าโอ้ยเฮี้ยวอ้า ทำแล้วบอกแล้วทำแล้วโุ้ยเข่ยไหนะมันบอกไม่เสียบอ,อยุ้ยเหนือ่อยว้าวเหนืยเลยบอกไม่เสียวไงวะเก่งเขี่ยขาเก่งเลยอ่ะยังบอกไม่เสียว,มมยวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมจบแล้วแค่เนี้ยสนุกตายเดี๋ยวตอนขึ้นอีก หลังจากผมโดนหลอกให้มาเล่นไอ้เครื่องเรนที่สุดเสียวนี้แล้วแล้วก็เราก็เลยแวะมาทานข้าวที่ริมน้ำตกที่ร้านที่ชื่อว่าฟักแก้วร้านนี้ผมแนะนำเลยนะบรรยากาศดีมากอาหารก็อร่อยที่สำคัญคนใจร้อนอย่างผมเนี่ยชอบอาหารเร็วแล้วที่นี่ก็เสิร์ฟได้เร็วจริงๆด้วยผมชอบไก่เขานะไก่เขาแบบหูกรอบแบบทอดเก่งนะเออ ก็ไม่มันอ่ะหวานเลยอืนั่งริมน้ำตกด้วยพระเจ้าต้นไก่อร่อยจริงๆว่ะแต่อันนี้แหะครับเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดเลยเพราะว่าผมแวะเข้ามาที่คุ้มเสือแม่ริมซึ่งมีเสือโครง่งตัวใหญ่และเสือชีต้าให้เราถ่ายรูป กันอย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวมาดูกันครับว่างานนี้เสือจะน่ากลัวหรือมนุษย์เมียของผมจะน่ากลัวกว่าเสือก็คือแบบเปิดมา15ปีนะครับปัจจุบันเนี่ยเสือมองสมสำรับพื้นที่ตรงนี้ไม่อาจเกินไปมีจานวน33ตัวแน่นอนครับสำหรับเราเนี่ยจะต้องไม่ธรรมดาเราไม่อยากชมเสือโคร่งผ่านกลงเราจะเข้าไปในกลงเสือโคร่งโดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยตามติดไปดูแลอย่างใกล้ชิดและที่สำคัญครับ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับหัไเมยไหลลค่น้นะใดแมสได้คับมด้เลยหดแมดหน่อยขยับมาด้านหลังขยับมาด้านหลังลนนาไม่ น,นี่คือขนเขาแขางแอันนี้แบง,แ,บงแต่นี้ก็ดมแล้วกลิ่นเขาก็ไม่ได้แรงอะไรนะนถ,ถ้าเปลี่ยนหมาตัวนี้เดินมาข้างหลังเราแล้วนะเสือนี่มันแบบมันฝัดที่แบบโอ้โหออื้ ดมกลิ่นมันพอใจแล้วอยากมาดมกลิ่นเสือก็ทนังานที่นี่ครับสามารถสั่งคู่ว่าได้หืมดูข้างหลังครับเขาเดินอ๋อสั่งคูว่าให้ผู้ว่าเดินไปทางนั้นเดินไปทางนี้ล่าสุดประหลัดกระดวงอะไรมาไม่รู้สั่งได้ผู้อย่างนี้นายกมายังสั่งได้เลยสั่งได้หมดนายพัฒจะมาสมัครเป็นพนักงานเล่นกับเสือที่นี่เหรอฮะไม่ออกเลยโอ้ทำไมมันลูกค้ามืออืมผมมาคู่วันโอ้ ก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยครับหล่อไปไหมก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ใช่ไหมว่าบิวอันนี้พี่ติดเต้นนี่ติดเต้นกับลูกค้านะครับสำหรับใครที่อยากจะมาชมอย่างใกล้ชิดแบบนี้เนี่ยแล้วก็ค่าเข้าเนี่ยก็เพียงแค่50บาทแต่ถ้าจะมาเข้าในกรงเสือพโ่งเนี่ยก็เพียงคันละ300บาทส่วนสำหรับเสือชีต้าเนี่ยนะครับก็คนละ600บาทเท่านั้นเองนะครับชอบเด็กเด็กไม่ได้ชอบเด็กชอบเด็กนี่คืออะไรชอบแกล้งหรือว่ามันมันจะ จะมองเด็กครับคนี้ก็เด็กอยู่ใกล้เดนหเด็กอย่างเงี้ยอยากให้เ็กนเดียวเดาเลียงเลี้ยว็กเบอกว่ามึงเออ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 ไปยืนซ้าเป็นไงล่ะยาไนี่เย่าไปเอาาใกล้ใกล้อะไรกังอนีอยู่ไม่เป็นไจะให้มันกินแกไปหยุดจอดใกล้ๆไม่ได้มันตีนี่ยนะ สำหรับคนที่แวะเข้ามาเนี่ยอย่าทำแบบแฟนฝนนะครับรที่เอามือถือไปจาะใกล้ๆกรงเสือแบบนั้นเพราะยังไงเนี่ยเราเองก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนซึ่งเธอเองเนี่ยสนไม่เข้าท่าจริงๆเลยครับคราวนี้เราแวะกันมาที่กรงเสือชีตาซึ่งการที่จะเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้อยู่ในกรงแบบนี้สำหรับเสือชีตา <S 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 ก็ราคา600บาทต่อคน <S <S แล้วน้องก็น่ารักอย่างมากครับสำหรับสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก น่ารักจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยโอดูดูคออ้อนคออ้อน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 เหรอก็ไปจับด้วยนะต้องนั่งครับต้องนั่งแม่พี่ต้องนั่งลงนิ่งๆนิ่นิ่งๆเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรปล่อยๆปล่อยๆ เดเอาเลยคเดินเอาไเลยครับเดินเอไปเลยไปต่อไปโอ้ยอาวที่เดินเข้ามาตรงกลางตัวมล้พี่เป็นผู้ชายตัวใหญ่ปเลยใหญ่ตปกใจใช่ังนั่งนอ้

ถ้าโดนเบามันจะกระครับโดนแปะไปเลยแปะถ่ายยังเมื่อกี้ถ่ายได้ถ้าโดนเบาน้องจะงับอ๋อ ็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกไว้แล้วว่าการจูบน้องเนี่ยก็ต้องจูบให้มีน้ำหนักนิดนึงไม่ใช่ไปจูบผิวผิว<อ>เขาจะรำคาญนึกว่ามาแรงรแล้วก็จะพยายามงับแต่ว่าก็ไม่ได้โดนเราหรอกครับโอ,โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วส่วนผมกับแฟนแนั้นน่ะไ,ไม่ได้มองเป็นเรื่องน่าตกใจอะไรเลยมองเป็นเรื่องสนุกมากกว่าเพราะว่าหลังจากที่มาใกล้ชิดกับน้องแล้วจะรู้ว่าน้องเนี่ยทั้งน้องน้ำมนและน้องน้ำโมเนี่ย เป็นมิตรมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ก็เข้ามานอนพักเอาแรงกันก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปที่อำเภอแม่แตงกันต่อช่วงเวลาตีสี่ครึ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมตื่นมาเพื่อที่จะขับรถไปดูทะเลหมอกที่ดอยม่อนเงาะทางเนี่ยค่อนข้างแคบมากๆก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังแต่พอเมื่อขึ้นมาถึงดอยม่อนเงาะเนี่ยผมก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะว่าจุดชมวิวเนี่ยเขาปิดเนื่องจากสถานาการณ์โควิดแต่โชคดีที่ว่าข้างทางเนี่ยมันยังพอมีทางเนินให้จอดรถอยู่บางช่วงเราก็เลยได้ชมธรรมชาติที่ม่อนเงาะสวยๆแบบนี้ mm hmm. เห็นทะเลหมอกแบบนี้นี่คือการตื่นช้ามาที่คุ้มค่าที่สุดเลย นั้นก็ขับรถมาอีกนิดเดียวครับจุดที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือไรชาลุงเดชซึ่งผมเนี่ยจอดรถไว้ที่ด้านล่างแล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ยบนทางชันๆประมาณ200เมตรไรชาลุงเดชเนี่ยพูดแล้วก็คือจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนคาเฟ่มีเค้กมีชาขายราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากแล้ววันนี้ที่ผมมาเนี่ยคนก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะก็ถือว่ากำลังสบายสบาย และช่วงเที่ยงๆอย่างนี้เนี่ยผมก็ว่าจะไปหาอะไรรองท้องหนกัหนกๆแล้วก็บรรยากาศดีๆทานข้าวซะหน่อยมีที่หนึ่งครับเด็ดมากเลยเดี๋ยวคอยดูนะคาเฟ่ที่นี่สวยดีนะเออชอบชอบมากสวยบรรยากาศดีสเตย์วท์คาเฟชื่ออะไรโอ้อ่านยังอ่านไม่ค่อยจะถูกเลยสเตย์ว a f คาเฟ่ฟสวยสองพันสี่ 2> 2, ไม่แต่2อ0พก็คือเป็นห้องนอนแบบนั้นเท่านั้น บ้านบบน,นบ้นดนสามพันเน่อ้อถ้าเป็นห้องนอนเป็นแบบอย่างนี้ก็คือสอง0ถ้าบ้านดินสามพันก็โอเคนะธรรมชาติโหมีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องพัดลมอ่ะเพราะว่าที่นี่มันคงหนาวอ่ะนะแล้วเมื่อกี้ตรงน้ำตกตรงนั้นไปถ่ายรูปมามีคนเ้าเรือมาล่องแก่งโหล่องกันแบบน่าสนุกอ่ะดูแล้วแบบโหน่าน่ามานากนี่เช้าเช้านะลองคิดดูดิ ตื่นมาเช้าเช้าไม่เคยล้องแก่อากาศเย็นเย็นแล้วก็มีกาแฟดิสักร้วยนั่งริมน้ำตกโโสโลไล์มากมเนี่ยถึงบอกว่าบางทีอ่ะคนเรามันต้องซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างจะทำงานมีเงินอย่างเดียวแล้วมันไม่มีความสุขเลยนะมันก็ไม่ใช่อะ่ะเพราะมีเงินปลท้ายสุดแม่งไม่มีความสุข คือมันต้องบาลานซ์กันอ่ะมีเงิน<อ>มีความ <คน S 1> สุขอย่างจะบอกผู้ชมออกมาเที่ยวสนุกอืบางคนทาแต่งานเคียดตายเลยโหแล้วนี่มันเหมือนกับว่าวันนี้เรามาเที่ยวธรรมชาติทั้งหมดเลยมันรีเฟซนะม,มันรีเฟซมัน <Happy. S 1> แบบปีอยากหยุดแบบสแบบนี่จะให้อยู่ที่นี่อยู่เป็นปีอยู่ได้อะ่ะแบบโหมันคือที่นี่มันคือสว่างชัดๆเลยอะ่ะ แต่งสวยนะที่นี่บรรยากาศดีมากคือดูแบบสร้างแล้วมันดูกลมกลืนธรรมชาติมไม่ได้ม่ได้ดูแบบว่าไมไ่แพงมากอ,อ,อาหารก็คือราคาเหมือนกรุงเทพทั่วไปอ่ะก็ถือว่าโอเคกาแไปใช้ได้อร่อยลองอชิมดิมอมโอเคเลยเรียกได้ว่าผมได้ชาร์จแบตเต็มๆเลยนะครับกับคาเฟ่ที่นี่ซึ่งถ้าใครมีโอกาสมาที่เชียงใหม่เนี่ย ผมว่าที่เนี่ยเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆมาถึงเชียงใหม่ทั้งทีเนี่ยผมกับภรรยาสองคนเนี่ยยังไม่ได้ไหว้พระเลยก็เลยแวะมาที่วัดเด่นสลีสีเมืองแก่นหรือที่รู้จักกันในนามวัดบ้านเด็กซึ่งวัดที่เนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีความสวยงามมากผมเห็นป้ายที่ติดที่วัดเนี่ยนะครับ เขาไม่ให้มีการขายรถตอรีในบริเวณวัดรอบวัดและก็กระทั่งลานจอดเลยก็เรียกว่าเป็นวัดที่ยึดหลักของคุดเหย็ดแพจริงแถมด้านนอกวัดนะครับก็ยังมีวิวภูเขาทุ่งนาสวยๆให้เราได้ชมกันอย่างเพลิดเพลินสบายอกสบายใจจริงๆและนี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะครับ ก็คือภูสันฟ้ารีสอร์ทซึ่งเรามาถึงเนี่ยประมาณ5โมงเย็นซึ่งเขาก็จะปิดช่วงเวลา6โมงเย็นแต่มีครัวขายอาหารที่นี่และที่นี่ก็มีที่พักแล้วก็มีกิจกรรมเก๋ๆอย่างขึ้นบอลลูนขี่พารามอเตอร์และมีทุ่งดอกไม้สวยๆเนี่ยนะครับให้เข้ามาถ่ายรูปค่าเข้าชมก็เพียง30บาทเท่านั้นเองครับ ที่นี่นี่ก็คืออะไรนะภูสันฟ้ารีสอร์ทซึ่งดูแล้วก็แบบค่าเข้า30บาทถ้าเราไม่ได้พักนะถ้าเราไม่ได้พักก็มีดอกบัวก,กระดงมีทุ่งดอกไม้แล้วก็ที่นี่มีกิจกรรมทำอะไรนะให้เล่นบอลลูนใช่ปะซึ่งไม่ต้องไปงต่างประเทศก็โอเคนะก็ถ้างั้นพัดวันเนี้ คงจบทริปแค่นี้แหละเพราะว่าวันนี้เรามาถึงเนี่ยห้าโมงกว่าแล้วหกโมงที่เนี่ยเขาปิดแล้วแต่ว่าร้านอาหารนะเปิดถึงสองทุ่มซึ่งเดี๋ยวเราจะกินร้านอาหารกันก็ได้น,น,น,นะก็ถือว่ามาเที่ยวเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะทริปสุดท้ายละออแล้วก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ด้วยก็ถือว่าแฮปปี้อ่ะนะโอเคอุ้ยฟ้าสวยมากพัดโอ้โหอันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้แล้วถ้าไม่ถ่ายกูต้องบ้าไปแล้วแน่ ทริปนี้4วัน3คืนผมก็จะมาสรุปราคาให้ฟังกันนะครับค่าน้ำมันของผมเนี่ยหมดไปที่3,300บาทระยะทางไปกับนนบุรีเชียงใหม่ก็1,654กิโลในคืนแรกเราเข้าพักที่กุดีบูติกรีสอร์ทราคา915บาทคืนที่2เราก็พักกันที่บ้านไล่ลานนาะราคา1,300บาท และคืนสุดท้ายที่เลอโคโคติเย่รีสอร์ทราคา1,125บาทค่าบำรุงรักษาสวนดอกไม้ที่ม่อนแจ่ม40บาทที่โป่งยางซิปลายเราเล่นจังเกิลไบคนละ150บาท2คน300บาทแล้วก็เล่นจังเกิลโคสเตอร์คนละ150บาท2คนก็300บาทเช่นกัน ค่าเข้าไปถ่ายรูปก,กับเสือโคร่งในกรงคนละ300บาท2คน600บาทค่าเข้าไปถ่ายรูปก,กับเสือชีตาคนละ6 0 0บาท2คน1,200บาทค่าเข้าชมดอกไม้ที่ภูสันฟ้ารีสอร์ทคนละ30บาท2คน60บาทดังนั้นทั้งทริปนี้เรา2คนใช้เงินไป9,140บาท ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับคลิปของเรา2คนนะครับอย่าลืมไปเป็นกําลังใจให้เรากดติดตามให้เราและผมก็ขอถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับส่วนันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบาย